สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับที่น่ารักที่หล่อที่สวยทุกท่านทุกคนครับในช่วงเช้าของวันอาทิตย์แบบนี้ครับโอ้โห เมื่อคืนนี้แมนซิตี้แพ้อีกแล้วครับ แพ้ไบรตัน 2-1 ครับโอ้โหเป๊ปกูเดล่า สายหัวเลยครับ และให้สัมภาษณ์หลังเกมครับเป๊ปบอกว่าไม่ซีเรียสนะแพ้4เกมติดครั้งแรกมั่นใจแมนซิตี้กลับฝั่งแน่นอนกลับมาได้แน่ๆครับโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้ครับ เป๊ปกูเดล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้ครับยืนยันว่าไม่เครียดครับที่ทีมแพ้4นัดติดต่อกัน ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในอาชีพกุนซือของเป๊ปกูเดล่าด้วยที่แพ้4เกมติดแบบนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์ครับยิงให้แมนซิตี้ขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกนะแต่ไบรตันฮึดสู้ครับก่อนยิงคืน2ลูกรวดเลยในครึ่งหลัง พลิกชนะด้วยสกอร์2-1โอ้โหมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะช็อกแฟนบอลเรือใบแมนซีนะ ผลการแข่งขันนี้ทำให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลเป็น5คะแนนครับหลังลิเวอร์พูลเนี่ยก็เพิ่งชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ในเกมคู่ดึกเมื่อคืนคือตี 3นะครับ หลังเกมครับเป๊ปกูเดล่าก็กล่าวเลยเป๊ปบอกว่า ชีวิตคนเราเนี่ยย่อมมีครั้งแรกเสมอความพ่ายแพ้เป็นเรื่องปกตินี่คือความท้าทายของผมผมชอบความท้าทายผมจะไม่ย่อท้อผมต้องการทำมันมากกว่าที่เคย เมื่อนักเตะของผมกลับมาจากอาการบาดเจ็บผมไม่สงสัยเลยว่าเราจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้ง นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แมนซิตี้แพ้4เกมติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2006 นะครับในสมัยที่สจวต เพียสเนี่ยยังเป็นผู้จัดการทีม ยังไงก็ตามเป๊ป กูเดล่าไม่มองว่านั่นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ายุคของแมนซิตี้กำลังจะจบลงหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา6จาก7ปีหลังสุด เป๊ปก็กล่าวเสริมนะเป๊ปบอกว่า นั่นคือสิ่งที่หลายคนต้องการแต่เรายังไม่จบแค่นี้มันเป็นเรื่องปกติเพราะเราชนะมาเยอะมันเกิดขึ้นได้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคว้าแชมป์ UCL และพรีเมียร์ลีกแต่หลังจากนั้นเจอปัญหาเวอร์จิล ฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บและต้องหล่นไปเล่นยูโรปาลีก อันนี้คือสิ่งที่ เป๊ป กูเดล่าครับได้พูดเปรียบเทียบก็เหมือนลิเวอร์พูล ถ้าในยุคของคล็อปอ่ะพอนักเตะคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บโอ้โหหล่นไปเล่นยูโรปาลีกเลย มันเป็น อะไรที่ต้องยอมรับแต่เขาไม่ซีเรียสครับที่แมนซิตี้แพ้4เกมติด แถมในอาชีพกุนซือของเป๊ปเองอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขา คุมทีมแพ้4เกมติดกันนะครับยิ่งเป็นกับแมนซิตี้ด้วยครับโอ้โห แพ้ล่าสุดเนี่ยก็แพ้นี่ไงไบรตันเมื่อคืนครับ 2-1 แพ้บอลหมัดแพ้สเปอร์แพ้สปอร์ติ้งลิสบอน4เกมรวดครับแพ้หมดเลยโอ้โหเป็นอะไรที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุมขมับเลยครับ เจอสถานการณ์แบบนี้ครับกุมขมับจริงๆนะก็ถือว่าโอ้โหเจอทีเด็ดของไบรตันในครึ่งหลัง2ลูกรวดครับ เจ็บจี๊ดเลยสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับแผนของเขาก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยยังไม่ได้นะครับ ต้องกลับฝั่งก่อนตอนนี้แมนซิตี้ต้องกลับฝั่งก่อนนะครับถ้าโดนแบบนี้จังๆซ้ำๆแล้วตั้งแต่เจ็บอยู่เนี่ยโอ้โห กูไม่กลับจริงนะ เอาไปต่อกันที่โรดี้ละกันครับโรดี้ครับว่าที่ไม่ใช่โรดี้เจ้าของบัลลงดอร์2024ล่าสุดครับ ก็พูดถึงวินิซิอุส จูเนียร์ครับว่าต้องเรียนรู้เป็นผู้แพ้ที่ดีให้เป็นนะครับ โรดี้นะครับมิดฟิลด์สตาร์จากแมนซิตี้นะเจ้าของบัลลงดอร์คนล่าสุดครับได้ออกมาแสดงทัศนะเป็นครั้งแรกถึงประเด็นที่วินิซิอุส จูเนียร์และก็สโมสรเรอัลมาดริดบอยคอตนะครับไม่เดินทางมาร่วมงานประกาศรางวัลใหญ่ที่เขา ได้รับเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา ก่อนหน้าจะทราบผลวินิซิอุสเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นคนเต็งเลยที่ได้รับรางวัลนี้โดยมีโรดี้เป็นคู่แข่งหายใจรดต้นคอ แต่สุดท้ายครับวินิซิอุส จูเนียร์แล้วก็ทุกคนของมาดริดนั้นบอยคอตไม่เดินทางมาร่วมงานแม้แต่คนเดียวเนื่องจากไม่พอใจที่วินิซิอุสเนี่ยไม่ได้รับเลือกให้คว้าบัลลงดอร์ ล่าสุดโรดี้ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกวอนอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นผู้แพ้นะครับ โรดี้กล่าวกับฟรองก์ฟุตบอลนิตยสารชื่อดังนะเจ้าของบัลลงดอร์นี่แหละ โรดี้บอกว่า เมื่อคุณค่าของคุณได้รับการยอมรับในระดับสูงไม่ว่าจะเป็นผู้ชนะหรือไม่ก็ตามมันก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่ได้มา นอกจากนี้มันยังมีความสำคัญในด้านของทีมด้วย ยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วเออร์ลิง ฮาแลนด์อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าผม ผมอยากมาสนับสนุนเขาในช่วงเวลาพิเศษ การรู้จักชนะแล้วรู้สึกแพ้ก็เป็นเรื่องสำคัญ และในปีนี้กับอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูงานนี้เหมือนได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ดังนั้นเมื่อผมตัดสินใจมาเหนืออื่นใดก็คือเพื่อเพลิดเพลินไปกับค่ำคืนที่แสนวิเศษ และเมื่อถูกถามถึงการที่วินิซิอุส จูเนียร์เลือกที่จะไม่เข้าร่วมงานโรดี้ก็บอกว่า คุณอยากให้ผมบอกอะไรล่ะ ว่าผมอยากให้ทุกคนอยู่ที่นั่นนะเหรอ แน่นอนว่าผมอยากให้ทุกคนมา คนที่ได้อันดับ2 3 4หรืออื่นๆก็ขาดกันไปหลายคน ผมต้องเคารพการตัดสินใจของทุกคนถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เลือกทำแบบนั้นก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่โรดี้นะครับก็ได้เปิดใจถึงวินิซิอุส จูเนียร์ครับ ต้องเรียนรู้เป็นผู้แพ้ที่ดีนะครับถึงคุณไม่ได้รางวัลแต่คุณก็ต้องแสดงความเป็นมืออาชีพในการมาร่วมงานนะครับระดับนี้ก็แล้วครับโตๆกันแล้วก็ตามนั้นเลย คนนี้ครับเรียบร้อยครับปิดฉากครับสำหรับ เอแดร์ มิลิเตาครับเมื่อคืนโอ้โห แพทย์ confirm ว่า เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกนะครับ สุดท้ายโชคร้ายมิลิเตา ACL ฉีกอีกครั้งหนึ่งครับหมดสิทธิ์คำสร้อยเลย โอ้เมื่อคืนนี้เขาร้องแบบตะเกียกตะกายเจ็บมากๆนะครับเจ็บจริงนะครับโอ้โหจน ไม่ไหวครับร้องไห้โดนหามออกจากสนามอีก โชคร้ายอย่างเป็นที่สุดนะครับเมื่อเรอัลมาดริดครับบอกว่าเอเดมิลิเตากองหลังชาวบราซิลคนนี้เอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดอีกครั้งจากการลงสนามในเกมชนะโอซาซูน่าเมื่อคืนสังเวยไปเลยนะครับ แพทย์เข้าไปปฐมพยาบาลดาวเตะอายุ6ปีแต่เขาเนี่ยต้องถูกหามลงเปลออกจากสนามพร้อมเอามือกุมหน้า หลังลงเล่นไปเพียงแค่30นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วหลังจบเกมครับเรอัลมาดริดครับบอกข่าวร้ายว่ามิลิเตาเนี่ยพบกับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดที่เข่าข้างขวา นะแถมหมอนรองกระดูกก็เจ็บไปด้วยครับโอ้โหงามไส้ มาดริดนะครับจะส่งตัวเขาเนี่ยเข้ารับการผ่าตัดในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและเบื้องต้นเนี่ยสื่อคาดว่ามิลิเตาครับจะต้องพักเป็นเวลาอย่างน้อย9เดือน เอาง่ายๆก็คือฤดูกาลหนึ่งอ่ะ โอ้หมดสิทธิ์คำสร้อยครับเสียใจด้วยสำหรับมิลิเตาที่จะไม่ได้เล่นบอลยาวๆถือเป็นอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดครั้งที่2ในรอบ2ฤดูกาลของเอแดมิลิเตานะครับหลังนับเปิดซีซั่นเนี่ยเขาพบกับอาการนี้ที่เข่าข้างซ้ายและกลับมาลงสนามอีกครั้งเมื่อเดือนมีนาคม ครั้งแรกเข่าข้างซ้ายครั้งที่2เข่าข้างขวานะครับ เขาไม่ใช่แค่นักเตะรายเดียวที่เจ็บจากเกมนี้เพราะโรดริโก เกสก็โดนเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากปัญหากล้ามเนื้อในขณะที่ลูคัส บาสเกสโดนถอดตอนพักครึ่งเพราะมีปัญหาเจ็บที่สะโพกนะครับ ฤดูกาลนี้เอแดมิลิเตาผ่านลงสนามให้กับมาดริดไปแล้ว17เกมในทุกรายการท่ามกลางปัญหาการบาดเจ็บที่เล่นงานแนวรับยับเยิน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอ้โหน่าเห็นใจมากๆนะครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันครับขอให้กลับมาเร็วๆนะสำหรับเอแดมิลิเตาครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Triple Reward นะครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงต้อง U Score 365 11,111 บาท60รางวัลในเดือนนี้ 1,000 บาท60รางวัลทุกสัปดาห์แถมไม่พอครับในเดือนนี้ทุกสัปดาห์ลุ้นแจก iPhone 16 สัปดาห์ละ5เครื่องถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ @uscore365 ได้เลยนะครับ ไปทิ้งทวนกันที่อาร์เนสล็อตนะครับโอ้โห ต้องรอดูแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะลิเวอร์พูลก็จะฝูงยาวๆไปเพราะว่าเมื่อคืนนี้ชนะแอสตันวิลล่า2-0แค่นี้ก็เพียงพอบังโมก็โชว์ฉายแววไปเลยนะครับ ฉะนั้นของอาร์เนสล็อตยิ้มหวานครับสวนคมเลยชี้นำไม่มากอย่าประมาทนะครับ อาร์เน่ สล็อตครับกุนซือของลิเวอร์พูลมีความสุขกับผลงานและชัยชนะนัดล่าสุดครับพร้อมย้ำว่าสถานการณ์ของทีมไม่ได้เหนือกว่าทีมอื่นนะอย่างที่คิดเลย ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลมี 28 คะแนนจากการลงสนาม 11 นัดนำหน้าแมนซิตี้อยู่ 5 คะแนน หลังเกมครับโอ้โหอาร์เน่ สล็อตครับให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง TNT Sport นะครับก็บอกว่า มันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยเหมือนกับเกมที่พวกเราลงเล่นที่นี่ที่แอนฟิลด์ในช่วงที่ผ่านมา บางทีแอสตันวิลล่าอาจจะดุดันมากกว่าที่พวกเราคิดว่า อาจจะดีกว่านี้สิพวกเราอดทนหนึ่งในจุดที่พวกเขาทำได้ดีคือลูกตั้งเตะโดยตอนทั่วไปแล้วเนี่ยพวกเราเป็นฝ่ายครองเกมทั้งหมดและทำ2ประตูจากจังหวะสวนกลับซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเราคาดคิดเอาไว้ด้วย ลูกตั้งเตะเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลทำประตูจากจังหวะสวนกลับแบบนั้นพวกเราเนี่ยมีนักเตะที่รวดเร็วอย่างมาก พวกเรามีความสุขนะที่นักเตะส่วนใหญ่ของทีมอยู่ในสภาพความฟิตที่สมบูรณ์ในช่วงที่มีเกมลงเล่นอย่างต่อเนื่องแบบนี้พวกเราต้องรอดูว่าเทรนต์อาร์โนลด์จะเป็นยังไงบ้าง หากผมพิจารณาจากเกมที่รออยู่ข้างหน้าพวกมันเป็นงานที่หนักมากมันจะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากพวกเรามีคะแนนนำแต่มันไม่มากอย่างที่คิดมีความท้าทายอีกมากมายรอเราอยู่ อันนี้คือสิ่งที่อาร์เน่ สล็อตนะครับได้เปิดใจหลังที่ลิเวอร์พูลนะครับ ก็ทำผลงานดีไปเรื่อยๆนะครับดีไปเรื่อยๆเลย หลังเกมเฮอร์เซเลอร์กุนซือของไบรตันก็ชี้ชนะแมนซิตี้เนี่ยก็แค่3แต้มนะครับก็ถือว่ามันก็คือ3แต้มเขาบอกว่า แน่นอนนะมันเป็นสิ่งที่พิเศษทุกๆเกมในเวทีพรีเมียร์ลีกถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับผมและมันเป็นเรื่องยากมากเลยในการดวลกับผู้จัดการทีมหลายๆคนที่มีรูปแบบของตัวเองอย่างชัดเจน แมนซิตี้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลกและเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดของโลกแต่การเอาชนะทำให้เราได้เพียง3คะแนนมันเป็นเรื่องสำคัญกับการมีความสุขภูมิใจถ่อมตัวและอยู่บนความเป็นจริง ด้วยศักยภาพของทีมพร้อมกับแรงสนับสนุนจากแฟนบอลที่ภักดีผมคิดว่าเราสามารถมีฤดูกาลที่มันน่าจดจำ สามารถต่อสู้เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมามันเป็นเรื่องสำคัญกับการมีเป้าหมายและแรงจูงใจที่ชัดเจน เป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนจะทำให้คุณไม่มีวันยอมแพ้นะและทำให้คุณเนี่ยมีการกำหนดจุดหมายที่ต้องการจะไปให้ถึงอย่างชัดเจนนั่นเป็นเรื่องสำคัญ ไว้มาดูกันต่อไปหลังจากนี้ ก็ถือว่าพูดแบบถ่อมตัวมากครับสำหรับฟาเบียนเฮเซเลอร์กุนซือของไบรตันที่ฮอตจัดเลยก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ ชี้เลยว่าชนะแมนซิตี้ก็แค่3แต้มแต่เราก็ต้องสู้กันต่อเพราะว่ากุนซือแต่ละทีม ของแต่ละคนเนี่ยมี character อะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันไปกุนซือแต่ละคนมี เอกลักษณ์ชัดเจนนะในส่วนบุคคลนะครับก็ถือว่า สุดจัดเลยนะครับก็ดับแมนซิตี้ 2-1 ทั้งที่โดนนำก่อนกลับมาได้ครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ก็จัดไปนะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าๆแบบนี้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยหาข้าวหาปลากินกันด้วยวันอาทิตย์แบบนี้ก็พักผ่อนกันให้เยอะๆนะครับหาอะไรกินอร่อยๆอยู่กับครอบครัวขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นดูแลสุขภาพด้วยนะสุขภาพสำคัญมากครับผม